Mama, mama,
หืม
mama.
ป้าไปซ่าเหรอ
Jag
ไปเข้าห้องน้ำทั้งนั้นไป
Nej.
อ้าวแล้วไหนว่ามันจะยังไงล่ะปบอกแม่มามาว่าใบซ่าไม่ใช่เหรอ
Nej.
พี่ภูมิกินอะไรไหนบอกสิ กินอะไร ปาท่องโก๋
Jag vet inte vad det heter.
เรียกไหนพูดสิปลา
Åh.
ท่อง
Kom.
โก โก ปาท่องโก๋ ไหนพูดเองอีกทีสิ
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ครับ พูดชัดๆสิพูดไม่ชัดเลย จะเอาน้ำเขา ปาท่องโก๋ อัน เรียนพี่พุ่มเรียนปาท่องโก๋จิ้มมัน จิ้มโอวัลติน ปาท่องโก๋อันแม่ปวน สั่งคนพม่า คนพม่าเขาเฮ็ดให้ เฮ็ดแล้วก็ทอดมาทอดให้นำแล้วก็แต่ว่าเฮาก็บัดสิกินเฮาก็มาทอดอุ่นทอดให้มันร้อนอีกเทื่อนึง สั่งที่ละลายไว้ แล้วก็มาใส่ช่องแข็งไว้ได้เฮาสิกินเฮาก็มาทอดมันก็นิ่มกรอบกรอบนอกนุ่มในก็กินได้แซ่บคือเก่าค่ะ อันว่ามันเหมือนเจ้าของซื้อนมข้นหวานมาไว้ให้ลูกอยู่เวลากินปาท่องโก๋หาบ่พ้อเลยได้กินบ่กินอะไร จะอะไร ปาท่องโก๋ เอาไปแบ่งกับพี่ภูมิไปครึ่งนึงภูมิแบ่งให้น้องครึ่งนึงก่อนสิ อ้วนแบ่งปาท่องโก๋ให้น้องครึ่งนึงก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้ใหม่ให้ อ่ะ เอาให้น้องครึ่งนึงก่อนเอานี้มันเย็นแล้วอันนั้นมันร้อนอยู่ เขากินยังนี่ ญาติน้ำเขาเหมือนเอา
Mama.
เซลโอบอยนะบอก
Boy.
บอยอ๋อบอยบอยอันคือโอบอยคือเห็ดคือของอายกินนี่
Mama.
หืม
Boy.
เอามาปั๊บกินไม่เยอะหรอกแม่รู้เลย ปั๊บแค่อยากกินเป็นเพื่อนพี่ภูมิเขาแค่นั้นเอง ภูมิเดี๋ยวแบ่งโอบอยให้น้องนิดนึงนะ แม่ไม่ทำใหม่ให้เพราะมันกินไม่หมดหรอก อ่ะ เอานี่ของตัวเอง ห่อนบ่อยนะลก
Boy. Boy.
ก็นี่ไงก็ทำให้อยู่นั่นไงก็ใช่ไหมล่ะ
Boy.
เอาก็มันใช่ไหมล่ะ ก็มันใช่ไหมล่ะเนี่ยได้ซ้ำมาเนี่ย
Boy.
เออโอบอย ถูกไหม ใช่ไหมเออบ่ซิมเบิ่งหรอกก็โวยวายก่อน อันปกติบ่สิบ่ได้ใส่แก้วนี่ให้กินเลยนะคะ มันก็สิว่าบ่แม่นน่ะติ แม่นก็บ่ยอมกินแม่ต้องบอกให้ซิมก่อน อันพี่เพชรอยู่กับพ่อมื้อนี้อั่นว่าสิพากันไปอั่นว่ายน้ำว่าซั่นเด้ แต่ว่าแม่ปูก็สิให้พี่ภูมิกับพี่เพชรไป ให้พ่อเขาพาไปค่ะ อันเขาสิให้ปุ๊บปั๊บไปนำแต่ว่าคันไปแม่ปูก็สิไปนำแม่ปูบ่ค่อยอยาก ไปอั่น สระว่ายน้ำปานใด <laughs> มันบ่ถือกันกับน้ำ เออสองคนพ่อเขาก็เบิ่ง ทั่วถึงอยู่แต่ว่าคันไปสามตัวน้อยนำ จะเบิ่งบ่ทั่วถึง แซ่บบ่ภูมิ แซ่บบ่ บ่แซ่บบ่แซ่บกินไปจักโตแล้วปาท่องโก๋น่ะ แซ่บบิที่เด่นกด กินไปคำใหญ่แล้วมันฮ้อนเด้อลูกเด้อ ไอ้ปั๊บนั่นกินไปเรียบร้อยแล้วก่อนอ้ายเรียบร้อยแล้วปาท่องโก๋ อันเห็นอ้ายกินอีกอะ ต่อได้อีก
นะ
ไหนได้ไงเห็นอยู่คาตาอยู่ แต่ไม่ยอมรับ แม่อยากกินขนมจีนแม่อยากกินส้มตำจังเลยลูก ตำข้าวปุ้นกินซะบ่มื้อนี้ก็เป็นอยากๆ ฝรั่งบ่ได้กินเด้อเด็กน้อยฝรั่งบ่ได้กินแซ่บจั่งซี้เด้อปาท่องโก๋จิ้มโอวัลตินจิ้มนม แซ่บนะ นั่นใส่เสื้อเสร็จกระดาษมีบ่เซ็ดเอาเสื้อเจ้าของขึ้นเซ็ดเหียนเอ้ย กินเสร็จช่วยแม่ดูน้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ดูดฝุ่นทำความสะอาดครัวก่อนนะ หกหกปานดงแม่เพจอรดค่ะเฮือนแม่ปูก็ได้บ่ได้มีเวลาทำความสะอาด
ไป
หมดหรือยังไหนดูสิของปั๊บกินหมดหรือยัง
ไป
หมดหรือยัง
จะไป
หมดแล้วใช่ไหม ใครเก่ง
ไป ไป
เออประเภทที่ย่องของยกหางเจ้าของยกให้เลย
มามาไป
เสี่ยวอีก
ไป
แบ่งกับพี่ภูมิไหม ภูมิแบ่งให้น้องหน่อยลูก